สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องไทยสุรินทร์กินแซบๆนะครับ วันนี้ผมจะพาทำไอศครีมอีกแล้วนะครับ เป็นไอศครีมนมสดนะครับ หรือว่าไอศครีมนมผงเนาะ ส่วนผสมก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า อย่างนะครับ มีไม่เยอะนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามา ดูส่วนผสมกันก่อนนะครับ ผมจะมีแป้งมันนะครับ ใครไม่มีแป้งมันสามารถใช้เป็นแป้งข้าวโพดได้นะครับ มีแป้งมันนะครับ แล้วก็มีนมผง นมผงเพื่อนๆสามารถใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายครับ มีเกลือ มีน้ำสะอาดนะครับ แล้วก็มีกลิ่นวานิลานะครับ มีทั้งหมดอยู่ห้าอย่างนี้นะ ตัวกลิ่นวานิลาใครไม่มีไม่ต้องใส่นะครับ แต่ถ้าแต่นมผงต้องมีนะ เดี๋ยวส่วนผสมผมจะขึ้นให้ตรง ในตัวคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ใต้คลิปอีกนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ อ่า วันนี้นะครับผมจะไม่ได้ใช้เตาแก๊สนะ ผมจะใช้เป็นหม้อไฟฟ้านะครับ เป็นหม้ออเนกประสงค์เนาะ อันนี้จะมีจะมีซึ้งด้วยนะ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ซึ้งเนาะ อ่า ผมจะใช้หม้อตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ดูนะ นี่มันน่ารักมากเลยนะครับ มีปุ่ม อ่า ปรับความเร็วแล้วก็มีช้านะครับ แล้วก็มีปุ่มปิดเนาะ น้ำหนักเบามากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำไอศครีมเนาะ ถ้าใครสนใจตัวหม้ออเนกประสงค์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปสั่งซื้อได้นะครับ จากใน Shopee เนาะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะใส่น้ำน้ำสะอาดลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ ตามด้วยนมผงนะครับ จากนั้นก็คนตัวนมผงให้เข้ากันก่อนนะ ให้ละลายกับน้ำให้ดีเลยนะครับ ตัวนมผงไม่มีรสชาตินะครับ จะมีแต่ความหอมเนาะ ตัวนมผงจะละลายยากนิดนึงนะครับ เพื่อนๆก็ใช้ในการบี้แบบนี้นะ อันนั้นตัวไหนที่มันไม่ อ่าละลายเนาะ นมผงนะครับเพื่อนๆที่ทำขนมเบเกอรี่พวกนี้นะครับ สามารถหาซื้อได้ตามอ่าอ่าร้านค้าเบเกอรี่ทั่วไปนะครับ ไม่ใช่นมผงที่ชงให้ลูกกินนะ อันนั้นไม่ใช่นะครับ ถ้าใครไม่มีนมผงจริงๆเลยนะ ไม่สามารถหาได้ก็ใช้เป็นนมกล่องแทนได้นะครับ นมกล่องนมนมสดรสจืดนะครับ ประมาณนั้น มันจะละลายยากนิดนึงนะครับ ก็ใช้การบี้เอา ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะไม่ได้ละเอียดมากเนาะ โอเค จากนั้นนะครับ ผมก็จะใส่ตัวแป้งมันลงไปนะครับ จากนั้นเราก็ตัวละลายแป้งมันให้เข้ากันอีกนะครับ อย่าให้เหลือเศษแป้งมันเลยนะ ละลายให้หมดเลย ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ สูตรนี้จะหวาน กำลังดีนะครับ หวานพอดีเนาะ ไม่ได้หวานมากนะ ตามด้วยเกลือป่นนะครับ สุดท้ายตามด้วยกลิ่นวานิลานะครับ ตอนนี้ผมใช้ของวินเนอร์เนาะ ยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้นะ จะใส่ไปหนึ่งฝาเลยนะครับ หนึ่งฝา หอมมาก โอเค ก็ละลายเข้ากันดีเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปอ่ะเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดนะครับ แล้วก็เคี่ยวกันเนาะ ครับเพื่อนๆเราก็เสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะ แล้วก็เปิดเลย อันนี้ผมจะเปิดด้วยความเร็วก่อนนะ แล้วก็ หม้อตัวนี้จะร้อนเร็วมากนะครับเพื่อนๆ นี่ผมจะเปิดด้วยความเร็วเลยนะ แล้วก็ทำการคนไปเรื่อยนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ หม้อก็จะร้อน ผมว่ามันกระทัดรัดดีนะครับ ก็ อ่า น้ำหนักเบาด้วยนะครับ มันจะมีซึ้งอีกนะ แล้วก็มีฝาปิด ครับเพื่อนๆหม้อของเราก็ร้อนแล้วเนาะเนี่ย มันจะเริ่มคนได้ประมาณนี้นะครับ มันก็จะข้นหนืดขึ้นมาเนาะ แล้วก็คนไปก่อนนะ คนไปเรื่อยๆนะครับ คนตลอดเวลาเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ อ่าไหม้เนาะ เห็นไหม มันก็จะเหนืดขึ้นมา หอมมากเลยนะครับ หอมกลิ่นนมนะครับ แล้วก็กลิ่นตัววานิลาเนาะ ไม่ถึงห้านาทีนะครับ หม้อนี้ก็ร้อน เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้ ได้ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ปิดไฟเลยนะ แล้วก็คนต่อไปนะครับ เพราะว่ามีความร้อนอยู่เนาะ ได้ประมาณนี้พอ คนเร็วๆแรงๆเลย เห็นไหม เกือบไหม้ ถ้าเพื่อนๆไม่คนอ่ะ มันไหม้นะ ไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สหรือว่าหม้อ อ่า หม้อไฟฟ้าก็ช่างนะครับ ก็ไหม้เหมือนกันนะ ถ้าเพื่อนๆไม่คนนะครับ ต้องคนตลอดเวลาเนาะ มันมีความร้อนอยู่ เราก็คนไป โอเคครับ เพื่อนๆก็ได้ประมาณนี้แล้วเนาะ ดูเนื้อนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็พักให้เย็นก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปนำไปเทใส่ภาชนะของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูซึ้งนะเพื่อนๆนะ ซึ้งกับหม้อก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวซึ้งนะ อันนี้เป็นตัวหม้อ แล้วก็ฝา ฝาปิดจะเป็นฝาแก้วอย่างดีเลยนะครับ ฝาแก้วอย่างดีเลย นะครับ ถ้าสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไปให้นะครับ โอเคครับ พออ่ามันเริ่มเย็นแล้วเนาะ เพื่อนๆก็นำภาชนะนะครับ ผมแนะนำหลายคลิปมากเลยนะครับ กับคลิปทำไอศครีมของผมเนาะ ผมแนะนำให้เป็นภาชนะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นทรงแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะกระจายความเย็นได้ดีนะครับ แล้วก็ไอไอศครีมของเราก็จะเซตตัวได้ดี นะครับ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เทของเราลงไปนะครับ ตัวไอศครีมของเราลงไปเลย เนื้อสวยมาก โอเค เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมนะ นุ่มมากเลยนะครับ เพื่อนๆก็พักไว้ให้เย็นนะครับ เย็นแบบสนิทเลยนะ เดี๋ยวค่อยเอาไปแช่ ตัวตู้เย็นกันนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ว่าเราพักตัวนี้ไว้ให้เย็นสนิทเลยนะเพื่อนๆนะ แล้วก็นำฝามาปิดนะครับ จากนั้นก็นำไปแช่ตู้เย็นในช่องฟรีซนะครับ ช่องแช่แข็งเนาะ เป็นเวลา เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ หรือว่าตัวไอศครีมของเราอาจจะเซตตัวนะ ตอนนี้ผมทำตอนกลางคืนเนาะ ผมจะแช่ไปข้ามคืนเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าเนื้อไอศครีมของเราจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ไปแช่แล้ว ครับเพื่อนๆหลังจากที่ว่าเราแช่ตู้เย็นแล้วเนาะ ข้ามคืนแล้วนะ ตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ผมลองอันนั้นไปแล้วนะ ตักไปนิดนึงนะครับ ไปชิมดูเนาะ อร่อยมากเพื่อนๆ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมมาลองขูดให้ดูเนาะ เห็นไหม อืม เป็น มันจะเป็นน้ำแข็งนิดนึงนะครับ เพื่อนไม่ได้เป็นเยอะเนาะ เพราะว่าเราใช้น้ำนะครับ ในการทำจะควบคุมยากนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาเนาะ ไม่มีผลอะไร ดูดิ โห เนื้อเนียนอยู่นะ ได้อยู่ ผมจะลองมาตักเสิร์ฟกับอันนี้เนาะ หนึ่งชา นี่ โอ้ ขอใช้นิดนึง โอ้ น่ากินมากเลย แล้วก็ผมก็จะมีเป็นถั่วลิสงนะครับ โรยลงไป โอเค นี่นะครับเพื่อนๆก็ได้ประมาณนี้นะครับ รสชาติผมชิมแล้วนะ ก็คือรสชาติอร่อยเลยนะครับ เป็นกลิ่นนมเนาะ ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะครับเพื่อนๆ เป็นวิธีทำง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องปั่นเนาะ ไม่ต้องใช้ใช้เครื่องทำไอศครีมนะครับ ก็ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับกับไอศครีมนมสดหรือว่าไอศครีมนมผงของเรานะครับ